นี่คือเข้ากันมากทุกคน ซอสพริกศรีราชา ตำซั่วแซลมอน ปาดโถ แซลมอนชิ้นโตๆ จากแมคโคร อร่อยมาก ไปจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน จุ่มไปในซอสพริกศรีราชา เขาบอกว่าไอ้ซอสเนี่ย ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีทุกคน อร่อยมาก อร่อยสุดๆ ชีสบอล โอ้โห ยังยืดอยู่เด้พี่น้อง ส่วนแซลมอนเราจะกินกับไอ้นี่หมด แซ่บพี่น้อง กินพันแซลมอนจ้ะพี่น้อง โอ้โห ไป คำโตๆ ตำแซลมอนน้ำปลาร้า ห่อพันที่แบบที่นี่พี่น้อง ป๊อด ห่อเข้าไป มื้อนี้บ่เน้นเส้นพี่น้อง เน้นแซลมอน ไปพี่น้อง คำสุดท้าย เผ็ด เผ็ดแฮง เบิ่งแต่ตำมาสีตำพี่น้อง นัวคัก อื้อหือ ซอสพริกมายองเนส ซอสพริกศรีราชาเนี่ย มันมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดๆ ตัดเลี่ยนได้ดีมากกับแซลมอน ก็ถึงกินกับซอสพริกเลย ไม่ต้องกินกับน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าบางทีมันคาว จริงปะ กินปลาร้ามันคาวอยู่แล้ว ไปทำให้เนื้อปลาคาว อันนี้เรื่องจริง <coughs> แต่ถ้าทำไม่ดี เราน่าจะ ถ้าจะตำเป็นน้ำปลาร้าแซลมอนนะ กระเทียมตัด หัวหอมตัด โอเคเลย สำหรับคลิปนี้เฮาลา